ด้านนี้ครับ
บ้านเข้าเลย
ครับพี่เชิญครับ
วางไว้นะ
เปิดนี้ป่ะตัวเนี้ย
และพื้นที่ใกล้เคียง เช่นชมพู่ทำแค่สายรุ้ง มะนาวแป้นผสมผสานหมุนเวียนตามฤดูกาล มีการเลี้ยงโคนมและไก่ไข่ มีการสั่ง นอกจากนี้โครงการช่างหัวมันยังมีการทำกังหันลมอันนี้ก็มีคณะของคณะท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและกระทรวงกลาโหมก็แวะเข้ามาชมด้วยทั่วไป เนื่องจากเวลาค่อนข้างจำกัด จึงขอเชิญท่านนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีชมขนาดอ่างนี้ และจึงเป็นการช่วงนำ นั่งรถนำชมบริเวณโครงการช่างหัวมัน
ปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธานและความตั้งใจอันแน่วแน่ ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด จึงนำไปสู่การพัฒนาโครงการพระราชดำริ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการส่วนพระองค์ต่างๆ
ภายใต้มาตรฐานของ GAP GMP ทั้งหมดนะครับให้มั่นใจได้ว่าผลผลิตที่ออกไปตรงนี้ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ผลผลิตที่ได้ทั้งหมดเนี่ยเราส่งไปที่ร้าน Golden Place นะครับผลผลิตทั้งหมดนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ส่งที่ร้าน
นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงฝากท่านนายกชิมนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะคือไก่ไข่ที่เมื่อกี้บอกค่ะเพราะเราเลี้ยงไก่ไข่แบบ cage free ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะนะคะมะนาวถูกมากเราก็จะเอามาแปรรูปเป็นมะนาว พอเสร็จแล้วในช่วงมะนาวแพงเราก็เอานี้มาทำ อันนี้เราร่วมกับกรมการค้าภายใน อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยครับ พี่ไอ้พี่ไอ้พี่ไอ้
น้ำจิ้มได้เลย
พี่ไอ้พี่ไอ้
นะฮะสารให้ความเปรี้ยวที่ต้องการเมนู
จะเป็นสิ่งที่ดีให้เป็นมงคลด้วยค่ะ ตอนนี้หายากแล้วนะคะ มันกำลังจะสูญพันธุ์ด้วยค่ะ ถึงได้ผมสไตล์ฟรีเชียนนะคะ อันนี้จะเป็นวัวให้น้ำนมดีมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นวัวที่เชื่องนะคะ เวลารีดนมเขาจะไม่เกเรไม่ดื้อค่ะ แล้วก็ให้น้ำนมมากนะคะ เขาจะมีเขายาวโค้งเข้าหากันเหมือนรูปหัวใจนะคะ แล้วก็ปากสีขาวแล้วก็ตรง
ก็ ทำเป็นอาคารที่มีห้องแอร์นะคะ จุดที่หนึ่งนี้ชื่อว่าทรงเป็นผู้สอนเครื่องบินค่ะ
ท่าน ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ทรงได้สอนเรื่องเกี่ยวกับดินให้กับนักเรียนโรงเรียนไกลกังวล ซึ่งได้มีการเจาะดินจากหน้าตัดดินลงไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ทางผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้บรรยาย
นำมาให้กับนักเรียนได้ศึกษาดูจะเห็นว่าตรงนี้ครับดินเมื่อก่อนเนี่ยครับจะเป็นดินที่เป็นดินเปรี้ยวจัดแล้วก็นำทรายตรงนี้ครับมาถมประมาณ100 เซนครับตรงนี้จะเป็นดินทรายมาถมก่อนนะครับแล้วเพื่อให้ดินตรงนี้พัฒนาแล้วก็ฟื้นฟูปลูกพืชได้ครับผมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าดินอยู่เฉยๆเนี่ยไม่สามารถปลูกพืชได้แต่ถ้าถมนะครับมันจะเห็นว่ามันจะมีดินที่ เวลาใส่ปลูกถั่วลงไปมันจะมีรากมีผมให้ปลูกไนโตรเจนได้เป็นหินปะปนแล้วก็พอลงมาช่วงกลางๆนะครับจะเป็นดินครับผมสีชมพูต่างๆเนี่ยหมายความว่าดินบนที่ดอนนะครับส่วนสีเทานี้ก็คือดินที่ลุ่ม ก่อทำเหมาะสมปลูกข้าวได้ผลผลิตระดับหนึ่งของประเทศครับผมอยู่ในพื้นที่เพชรบุรีพร้อมกันเลยครับเป็นบริเวณปลูกข้าวขาวครับ ส่วนตรงนี้เป็นลักษณะของ สันฐานวิทยาของดินเพื่อทำไมเราต้องจำแนกเพราะว่ามันจะทำเกี่ยวข้องกับลักษณะชุดดินที่เราได้แต่ละพื้นที่ออกมาเพื่อให้เห็นว่าดินแต่ละที่มีโครงสร้างเป็นแบบไหนบ้างมีเนื้อดินแบบไหนบ้าง
นะครับจากนั้นผลสำเร็จของพระองค์ท่านเนี่ยก็ได้ถ่ายทอดนะครับไปยังเกษตรกรในพื้นที่เพื่อให้เกษตรกรสามารถใช้ที่ดินได้อย่างยั่งยืนมากขึ้นนะครับจังหวัดเชิญครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นดินที่มีข้อจำกัดทางการเกษตรของจังหวัดเพชรบุรีครับป่าโกงกางป่าชายเลนนะครับแต่ก็มีการใช้ประโยชน์ทางการประมงนะครับถัดมาก็จะเป็นดินเปรี้ยวครับที่มีข้อจำกัดเรื่องของดินเป็นกรดจัดกรดรุนแรงมาก จะพบอยู่บริเวณหาดทรายเนินทรายก็จะมี สาเหตุนะครับ ในส่วนของดินตื้นในจังหวัดเพชรบุรีเองก็ประกอบไปด้วยลักษณะเด่นๆอยู่2ลักษณะนะครับ ตื้นจากปูนมาครับก็ดินเป็นหินครับซึ่งแต่ละดินปัญหาก็จะมีวิธีการจัดการแตกต่างกันไป
ตรงนี้ก็เป็นการจำแนกดินของ กรมพัฒนาที่ดินนะครับ เราก็จะใช้ประโยชน์ที่ดินตามชุดดินนะครับ ตั้งแต่ชายทะเลจนถึงภูเขานะครับ ก็จะทำให้เกษตรนะครับ สามารถทำการเกษตรได้อย่างเหมาะสมตามชุดดินนะครับ อย่างชุดดินเขาย้อยนะครับ เกษตรกรก็จะทำนาเกลือแล้วก็เลี้ยงสัตว์น้ำครับ ส่วน ถัด
ไปเลยครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นการ เป็นส่วนของการตลาดผลิตภัณฑ์ของโครงการครับ ความ
ลองนี้เลยพี่ลองนี้เลย
เป็น ข้าวเกรียบครับมีข้าวเกรียบหัวปีฟักทองแล้วก็ข้าวเกรียบปลาครับ
จริง
แนว
ผักปังลวกได้
เป็น655 บาทค่ะ รับมา 1,000 บาทนะคะ
โชว์หน่อยครับลองหล่นนะครับ
เชิญแล้วเชิญแล้วกลับแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ